I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะแปนะกับเกม Dragon Nest Saint Haven เกม Dragon Nest บนมือถือนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมเก็บเลเวลนะภาพสวยๆ แล้วก็มี skill แจ่มๆนะสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนๆนะลง dungeon ตะลุย monster ด้วยกันได้นะก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนั่นเองโอเคครับในวันนี้ก็มาต่อกันใน part ที่สองกันนั่นเองนะครับผมครั้งที่แล้วนะก่อนที่เราจะจบคลิปนะดีเลยครับได้สมาชิกใหม่นั่นก็คือสาย support ลูนาเลียนั่นเองสามารถ heal ได้นะครับตอนนี้เขาบอกว่าให้เราคุยกับ Airship Engineer ครับผมแหมอยากจะไปเมืองใหม่แล้วครับตอนนี้ โอ้โห ดูสิครับ สภาพภายในเมืองก็จะมีผู้เล่นอ่าหลายคนนะครับปึ๊บ ไหนดูสิ นี่เพื่อนยาก ซ่อมถึงไหนแล้วข้าแทบจะแข็งตายบนที่นี่อยู่แล้ว <laughs> ที่นี่มันหนาวไงครับผม เพราะว่ามันเป็นที่หิมะ โอ้ยยุ่งจริงๆ พลังงานนี่มันใช้ยังไงกันเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เมื่อไหร่จะได้ข้ามไป Saint Haven ก็ไม่รู้ครับผม เอาอย่างนี้ลองไปถามพาเนียดูไหม ต้องลองไปถามพาเนียดูครับว่าเมื่อไหร่จะไปได้ <laughs> สวัสดีเจ้าแมวเหมียวโอ้ช่วงนี้ดูเหมือนว่าเจ้าจะขยันจังเลยนะ <laughs> ไปในป่าแล้วก็กำจัดอะไรวะเนี่ย Retriever อะไรห้าตัวก็ไม่รู้ครับผม ช่างยุ่งยากซะจริงๆ อ๋อ ไอตัวพวกนี้กันเหรอ นี่แน่ โอ้โห ยับอยู่ยี่ skill โปรเข้าไป <laughs> ตายซะเถอะ ตัวสุดท้าย อืมอืมอืมนี่แน่ เรียบร้อย อ่าข้าจัดการ monster ให้แล้ว สมุดเล่มนี้ข้าให้เจ้า ขอบใจมาก นี่ได้สมุดมาครับผม อี พี แล้วก็ตังค์ด้วยนะ สมุดนี้น่าจะเป็นอ่าที่สอนใช้พลังงานนั่นเองครับผม โอ้ นี่ก็คือวิธีเปลี่ยนพลังงานนะ เอาไป อ่า คุยกับลูนาเลีย โอ้โห เลเวลเก้านะครับผม นี่ up skill ได้ด้วย สวัสดีลูนาเลียแหม่ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง อ่า ดูดีขึ้นเยอะแล้วนี่ เกือบได้แล้วล่ะ เอ้ย ไม่ใช่เสียงผู้หญิง <laughs> จะว่าไปข้ารู้สึกว่าพลังงานของข้าไม่น่าจะหยุดแค่นี้ อ่า รู้สึกว่าพลังของมันก็ไม่น่าจะมีแค่นี้นะครับผม ของที่ช่วยเพิ่มศักยภาพงั้นเหรอ มีแต่ว่า Demon Plant นั่นเอง แต่ว่าเราไม่แจกใครง่ายๆนะ อย่าบ่นนะรีบเอามาให้ข้าอ๋อ ต้องทำการทดสอบก่อนนะครับ เขาถึงจะให้อ่า Demon Plant นั่นเอง ต้องการดวลหรือไม่ <laughs> Lost Memory ความทรงจำที่หายไป ยืนยันเลยครับผม โอเคครับ ตั้งปุ่มเรียบร้อย มา ลุยเลยเพื่อนฝูง รู้สึกว่าตอนนี้ก็อยู่ที่เหมือง วิวิมาเลยเพื่อนอิชะอิชะชะโอ้โห โอ้โห เอาละครับ ตบเข้าไปที อือหือ อื้อหือ เรียบร้อย เฮ้ย กระดูก กิ้งลบ ฟาดมา skill ดีแน่ กระทืบเท้า โอ้โห แล้วก็ใช้ skill นี้ <laughs> ไม่คุ้มค่า เป็นยังไงล่ะครับผม โชะเข้าไปเจ้าพวกกอบลินสีเขียว อื้อหือ อื้อหือ กระทืบเท้า โอ้โห ปลิวเลย ปลิวเลยครับผม กลิ้งทีหนึ่ง โอเค เอ้ย ฝั่งนี้ ไปไม่ได้ โอเค ต้องขึ้นข้างบนครับผม อันนี้อะไรเอ่ย นี่แน่ โอ้ย ประดับฉากเฉยๆ โอ้โห สวัสดีครับ กระทืบเท้า อืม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 นี่แน่ โชะโชะโชะโอ้โห skill สุดยอดในความมัน กลิ้งหลบ นี่เนี่ย หันหลังมา อืมกระทืบรัวๆมาอย่าทำผู้หญิงเน่เจ้ากระดูกหน้าตัวเมียโอ้โหทางแยกเอาละครับ skill โจมตีกลุ่มอือหือคืนกระแทกหายเป็นฝูง <laughs> ตัวไฟฟ้าโชะโชะกลิ้งเข้าไปใกล้ๆหน่อยอ่าหันหลังกลับมาใช้ skill ที่สองตบเข้าไปแหมถึงกับกระเด็นขึ้นฟ้านะครับผมเฮ้ย จบภารกิจครับผมโอ้โห เรียบร้อยโอเคดีละถ้าเป็นแบบนี้ Demon Plant ข้าจะให้เป็นรางวัลต่อไปก็คือคุยกับลูนาเลียเพื่ออัปเกรดให้เป็นสีเขียวนั่นเองนี่เลยครับแล้วก็ใช้คริสตัลในการอัปเกรดกับตังอีกนิดนึง อัพเลยครับผม เรียบร้อยลูนาเลียเป็นสีเขียวแล้วนั่นเองไหนดูสิ โอ้โหค่าพลังเพิ่มขึ้นปุ๊บ อ่า เอช พี power อะไรก็ไม่รู้เต็มเลย <laughs> ไหนดูสิ เอ้ยกดผิดกดผิดโอ้โหเลเวลเจ็ดเผลอใช้ อี พี รัวมากเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นก็ใช้ให้บาน่าด้วยแล้วกันปึ๊บปึ๊บอ่าเลเวลหกแล้วกันครับผมโอเคครับตอนนี้สมาชิกของเราก็อ่าเริ่มที่จะแข็งแกร่งมากขึ้นได้ผลไหมคิดออกหรือยังเหมือนจะมีภาพขึ้นมานิดนึงนะเรารีบไปที่ Saint Haven ใน Royal City กันเถอะ Saint Haven นี่จะเป็นเมืองหลวงนะครับผมอ่ารับรองว่าโอ้โห นี่แหละครับรอคอยมาอย่างยาวนานจริงๆลาก่อนเมืองหิมะที่แสนสงบสุขนี่บินไปแล้วครับผม แม่เราจะคิดถึงที่นี่นะครับโอ้โห
เกียรติศักดิ์ของการแห่ง
เซนต์เฮเว่น มา เป็นเมืองหลวงที่ค่อนข้างจะใหญ่โต
ข้ามีแต่ของดีๆเท่านั้น
นี่ก็คือ blacksmith
ข้ายินดีต้อนรับตลอดเว้ลา
โอ นี่ก็เป็นร้านค้าสินะ
แต่เอาเงินมาด้วย
โอเค
ดีใจที่ได้พบ
เอ้าไอ้คนนี้ยังอยู่อีกเหรอ
เรื่องการให้คำแนะนำกิจการ
<laughs> ไอรีนี่นะครับผม
เจ้าอยากร่วมทัพไหมล่ะ
อ่ามีกองทัพด้วยครับผม
ขอให้พรจากเทพธิดาจงส้ถิต
โอ รู้สึกว่าจะเป็นบาทหลวงนะครับอ่า
นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่จากผจญภัยที่ยิ่งใหญ่เกมผจ้ญภัยที่ยิ่งใหญ่
คนนี้อะไรวะเนี่ย โอ ดูเหมือนว่าจะเป็นประธานาธิบดีของเมืองนี้นั่นเองโอ้โหรู้สึกว่าเริ่มจะมี quest มากขึ้นครับผมสวัสดีเจ้าทหาร Saint Haven ยินดีต้อนรับอ่าในที่สุดก็มาถึงสักที <laughs> ต่อไปแล้วก็มาตามหาข้อมูลของโรสกันดีกว่าครับผมเจ้าพูดถึงโคลินกันเหรอช่วงนี้เขาอยู่นอกเมืองนะเจ้ารู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหนต่อไปก็ทำการคุยกับ Professor Bob นั่นเองครับผมอยู่ไหนเอ่ยอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยเจ้าอ้วนอาหรับโคลินงั้นหรือก่อนหน้านี้เขามาซื้อของที่ข้าจำนวนมากเจ้านี่นะรวยก็รวยแต่ต่อราคายับเลย <laughs> ทำธุรกิจกับเขาต้องเจ๊งแน่ๆโอ้โหคนนี้เป็นพ่อค้าหน้าเลือดครับผมโอเคแล้วก็จะเจอเขาได้ที่ไหนล่ะไหนเอ่ยสวัสดีเจ้าพูดถึง blacksmith งั้นเหรอข้าดูแป๊บดูจากบันทึกแล้วเขาไปที่เชิงเขา Shadow Forest นั่นแหละนะจะว่าไปพวก monster ก็ดุร้ายมากนะข้าละเป็นห่วงจริงโอเคต้องไปช่วย blacksmith โคลินนั่นเองเฮ้ยมี dungeon ด้วยนะ ไหนดูสิ dungeon ที่หนึ่งขีดสี่ Shadow Forest Center ครับผมเงื่อนไขในการได้สามดาวรับสังหารเจ้าบอสแกสซ่านั่นเองแล้วก็ไม่ตายครับผมผ่านในเวลาสองร้อยสี่สิบวินาทีนี่ก็คือของรางวัลที่ drop ใน dungeon นั่นเองโอเคใช้เนื้อด้วยกัน ต่อสู้ห้าอัน สวัสดีจ้าใครก็ได้มาช่วยข้าที โอ้โหยโอ้ยช่วยด้วย monster โอ้โหพลเทพของข้า แย่จริง monster พวกนี้อีกแล้ว ลุงคอลินทำงานต่อเถอะ เดี๋ยวพวกนี้ข้าจัดการเอง อ่า เราต้องทำการคุ้มครอง blacksmith คอลินนะครับผม งานนี้จะยากหรือง่ายแค่ไหน มาดูกัน นี่ฟาดฟาดฟาด เอาละครับ ลุย ลุย ฟันเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่แน่ เอาละครับ skill บลัก อื้อหือกลิ้งเข้าไป กระทืบบืบเรียบร้อย ขอบคุณ ขอให้โชคดีนะ เอาละครับ นี่ โอ้โห skill skill อย่างมันเลยครับผม อ่า ช่วย heal หน่อยเพื่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค heal ทีร้อยสิบแปดครับผม เฮ้ยเฮ้ยไอ้กอบลินมาเดียวๆ โอ้โห จะมาตุ๋ยหลังเจ้า blacksmith งั้นเหรอ ไม่ได้กินหรอก โอ้โห ตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะ นี่ เฮ้ยชับนี่เข้าไป กลิ้งหลบก่อน โอเค โอ้โห กลิ้งได้รัวมาก เอาละ ปึ๊บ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  เฮ้ยชับนี่ กระโดดฟาด กระทืบเท้า เข้าไปใกล้ ฟัน ฟันให้หน้าแหก เฮ้ย blacksmith blacksmith โอ้ย ไอ้พวกนี้ แหมตียับ ตียับ เลยนะ นี่ กลิ้งเข้ามา ฟัน ไอ้ธนู โอ้โห blacksmith นี่แบบว่า เกือบตายครับผม โชคดีที่แบบว่ามีไอ้ตัวนี้คอยฮิวนะ โอ้โห เพลิงจู่โจมกันเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยชับ ฟาดเข้าไป นี่ blacksmith ใจเย็นๆ ทำใจดีๆไว้ เอ้ย blacksmith blacksmith อย่าเพิ่งตาย มา มาจัดการจัดการ เฮ้ยชับ อื้อหือไอ้พวกนี้มันคอยตุ๋ยหลัง blacksmith เอาละครับ skill เฮ้ยชับ อื้อหือกลิ้งเข้าไป ฟาด ตึม เอาไม่โดน อืมอืมสองที ไอ้บอสมา อื้อหือเฮ้ยชับ บัก กระทืบ โจะโจะโจะอืมวาระสุดท้าย ของแกแล้ว เรียบร้อยโหยไอ้ลูกน้องบ้า เฮ้ย skill เอาละ ดีคืนกระแทก ปลิวขึ้นสวรรค์ นี่แน่ เรียบร้อย โอ้ย ยังเหนื่อยเลยครับ <laughs> สามดาวกันเลยทีเดียวครับผม อ่า ตอนนี้ก็ อุ๊ย ภารกิจอัปเกรดฮีโร่สามตัวให้เป็นสีเขียวครับผม ไหนดูซิ อ๋อ บาน่ายังไม่ได้ทำการอัปเกรด อัพบาน่าเป็นสีเขียวครับผม บาน่าของเราจะได้เก่งขึ้นครับผม โอ้โห เลือดเพิ่มเยอะ <laughs> สุดยอดเลยตัวถึก ต่อไปก็คุยกับ blacksmith คอลินนั่นเอง เมื่อกี้เราไปช่วยเหลือเขาออกมาเรียบร้อยนะครับ ครั้งนี้ต้องรบกวนเจ้าหน่อยนะ ฟ้าเท่านั้นที่รู้ว่าทำไมพวก monster ถึงลุกฮือขึ้นมา ใช่แล้ว อุปกรณ์ของเจ้านี่ใช้ไม่ได้นะ ข้าจะสอนการตีบวก โอ้โห การตีบวกอาวุธนั่นเอง ไหนดูสิ
มีอุปกรณ์ดีๆ
อ๋อ
คู่กาย
สอนตีบวกแล้วครับผมปึ๊บ
สามารถทำให้การต่อทั้งตัว จนถึงเลเวลสูงสุดทันที
โอ้โห ตีบวกแหมบวกสี่เลยอืมทำได้ดีมาก
เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่
ตีบวกได้ระดับหนึ่งแล้ว ใช้สกอร์เพื่อสามารถทำการบรรลุถึงอัพคุณภาพได้อ้าวเฮ้ย ต้องรวบรวมคริสตัลงั้นเหรอ ต้องเข้า dungeon อีกแล้วครับผม ไม่เป็นไร ลุยกันเลย อ่า ต้องทำการรวบรวมคริสตัลจำนวน สิบ ชิ้น ชะชะชะ กระทืบ อ่า แต่ว่าเราโจมตีแรงขึ้นครับ เฮ้ยชับ อื้อหือเป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้โห สุดยอดนะพวกนี้ก็อึดขึ้นเยอะกระทืบเท้าแหมตอนนี้ก็ได้สองชิ้นแล้วครับผมอ่าโอ้โหล่อมาเยอะๆก่อนเฮ้ยชิบนี่ skill เดี๋ยวค่อยเก็บไว้ใช้ โอ้โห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 ฟันรัวยิกแหมเพื่อนเราตีแรงกว่าอีกอือหืออือหือเฮ้ยเชบากเรียบร้อยได้สี่ชิ้นเฮ้ยโอ้โหกระดูกมาเพียบเอาละนี่คืนเวฟกระแทกสะบั้น <laughs> เทสึงะเทนโชไม่ใช่แล้วเรื่องเรื่องบีดตายซะเธอหกชิ้นแล้วเอ้ยแหม เกือบไม่เห็นโจะโจะโจะอะไรเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยสงสัยจะเป็นเงินครับผมมีของลับซ่อนอยู่ในแมปอุ้ยอุ้ยโอ้โหตัวนี้ไอตัวนี้เอ้ยแมงมุมแมงมุมตัวยักษ์ <laughs> นี่ตายตายโอ้โหรู้สึกว่าไอตัวยักษ์นี่ อึดเหลือเกินเอาละครับเหลืออีกสองตัว ตัวเดียวแล้ว ตัวเดียวแล้วแหมโคตรอึดโจะโจะโจะอืมได้ตังค์คืนเวฟกระแทกสะบั้นโอ้ยลอยแล้ว <laughs> ไอ้พวกนี้มันโหดโหดมากมามามาตายสักทีตายซะ เธอโอ้โหเรียบร้อย โอ้ย ครบสักทีครับผมรวบรวมได้ครบแล้วเพื่อนเอาละทีนี้ก็มาทำ scroll กันเถอะโอ้ยได้ scroll สองชิ้น อ่าอัปเกรดอุปกรณ์เขาบอกว่าอุปกรณ์ของเรานี่เมื่อทำการอัปเกรดถึงเลเวลห้านี่จะสามารถอัปเกรดไปอีกขั้นได้นั่นเองแต่การจะอัปเกรดไปอีกขั้นนี่ต้องใช้คริสตัลนะครับแล้วก็ใช้ scroll นั่นเองอัพเลย นี่ตีบวกสีเขียวมาโอ้โหพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเอาจดหมายที่ได้นี่ไปให้เขากันก่อนนะโอ้ไปคิดเลยว่าท่านนี้คือบาน่านะครับฮีโร่ยุคมังกรนั่นเองโอเคครับโอ้โหได้ scroll อีกสองชิ้นเฮ้ยเหรอวะบทที่หนึ่ง Lost Girl ผู้หญิงที่หายไปครับผมโอเคครับสำหรับใน part ที่สองนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับสำหรับเกมนี้ก็มี action การใช้ skill ที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับแล้วก็ต่อสู้ได้อย่างสุดยอดแห่งความมันเลยจริงๆครับผมก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนั่นเองครับผมสำหรับตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นกันนะครับสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ